มือนี้จะพาไปกินโดนัทลวก็ร่อต้ด้วยกระแลมหวานเย็นให้ซื้นใจมิแหางแล้วก็ไปสิ่งรถดกินลมซมิวแบบเพลินสิ่งรถดเมย์กระตอด้วยพริกกี่บีแล้วก็ปิดท,ท้ายด้วยยำกุ้งซุกและกระตํมมีกอบแบบแสบกินอิ่มแล้วก็พากันเป็นย่างลินย่างซบเสื้อผ้าเด็กน้อยไปต้อนลูกต้อนหลานอยู่ที่งานซิลสเตซันสถานนี้นักชอปและมือนี้แอดกับเจ๊ก,กมาที่ไอเต็กตึกเก่าวาวตรงๆเลยว,าว่าบบเดมมารลอตึกนี้โดนโดนละทุกคนบอกเลยว่าคิดฮอตสมัยเป็นผู้เบาเฮิร์มแหงตอนนั้นหนมุมัว พอจากห้านขายขนมขายเสื้อผ้าของกินของใสโอ้ยสารพัดอย่างมาแลลินกับมูก,กับพวกนี้ละแม่นม้วนค่ะแต่ก็อย่าลืมพาลูกพาล้านมาร้องเลาะบ่งเดอพอในงานซิลสเตชันิ่นมีกิจกรรมเจกของรางวัลอีกใดยังจะไปซื้อเครื่องในห้านค่าที่เข้า,วาความครบ2องแสนกีลก็จะได้คูปองจากห้านค้าเพื่อมาจกสลากรับเอาของรางวัลและที่ถึกใจสุดๆภายในงานนี่มีเครื่องล่นหลายแหง่งที่เด็ดก็ต้องย่องให้ลถซิ่งคันนี้เลยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง250อากิโลพาลูกพาลานมาซิ่งนี่ฮับห้องก็ติใจแนนน่อ นอกจากจะมีของลิ้นที่ลากหลายแล้วของกินอยู่ในหั่นก็มีเพียบเลยบอกว่าจะเป็นหั่นกระแลมหรือว่าหาัหาน่นฮันนี่โดนัทซื้อเจ็ดแถมหนึ่งซื้อสิบสี่กระแถมสองแล้วก็มีแต่อันเป็นต่แซบอีกก้อนหนาะนอกจากนั้นก็จะมีหยยั่นไข่เยลลี่หรือพิกกี้บีก็มีคือกันบอกว่าเป็นของโปรดผู้ใดแน่นอและที่สําคัญเดอ้อมาเที่ยววันนี้โบต้องห่วงเรื่องเข้าน้ำซ้ำป่าเลยเพราะว่าเพื่อนจะมีเป็นโซนฟู้ดฮอล์สถานที่กว้างขวางกว้างขวางของอยู่ของกินกม็มีให้เลือกตั้งหลากหลายอย่างพาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวอย นน,นี้แอดคิดว่าสามารถใช้เวลาอยู่ได้เมืดมือเลยแหละแอดขอแนะนำเลยด้วยลานซิลสเตชันสถานีหนักสอบเพิ่จะเริ่มตั้งแต่3 1สิงหาจนถึง8กันยาเวลา10โมงเช้าจนฮอด9โมงแลหรือใครที่ต้องการจองบูธกัติีต่อไปทางนี้ได้เลย